อ่ะเห็นบนหัวไหม
ครับผม
อ่ะ
ครับผม
ตามนี้นะลูกบนหัวก็คือเอ่อเราจะตีเฉพาะคนที่มีสัญลักษณ์อันนี้บนหัว แล้วก็ตัวสำรองยายรบกวนเปลี่ยนสีชุดให้หน่อย ในกรณีที่ไม่ได้เข้ารวมเล่นนะ ไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดชุดอื่น แล้วก็เวลาอยู่บริเวณเอ่อไปดูหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยยายรบกวนเลยห้ามเข้าวงไฟดูก็คือดูไกลๆเปลี่ยนสีชุดให้ยายด้วย
แสดงว่าเขาไม่ได้ย้ายเวอร์ใช่ปะ
ย้ายตีกับประชาตีใน world นี้ปกติเลย
เล่นเวอร์ได้
แล้วก็สมมติว่ามีคำถามอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าจะทำผิดกฎหรือเปล่าหรืออะไรก็เปล่าก็มาถามยายก่อนมาถามบุ้มแคร์ก่อน
ก็ห้ามห้ามคน
โอเคครับ
เข้าวอร์ดด้วยนะ
โอเคลูกมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมทั้งสองฝั่ง
ไม่มีครับ
อะไรนะ
ไอเดี๋ยว
ถามยายที่ยายมึงถามยายว่ามีผัวยังอะถามยายดิ
พาพาสำรองมาเข้าอีกคนนึงเพิ่มได้ใช่ไหม
ส่งของเดี๋ยวส่งข้อความแล้วก็พิมพ์ชื่อให้ยายเลย
โอเคได้ครับ
คนไหนจะมาเข้า
ได้ครับ
เราไม่ต้องมาเราเอาให้ให้ให้คนนั้นมาแต่ว่า
แล้วก็ผมบอกชื่อพอใช่ไหมได้ครับได้
ใช่ โอเค
ไอ้
สำรองก็อยู่อยู่วอร์วอร์อื่นกันก็ได้
ที่นายไปรับมีเอา
ไอ้นั่นไอ้นั่นถามยายที่มีมีผัวยัง
สองทุ่ม
พี่ชอบแบบนี้เหรอพี่พี่จิมมี่
ได้
ได้ครับผม
สองทุ่มสี่สิบใช่ไหมครับ
เสียง
สองทุ่ม
พอๆกัน
สี่สิบนะลูกนะ
โอเคครับยายผมครับ
เชิญได้เลยเชิญ
มอที่ไหน
ครับผม
ตอนไหนตอนเนี้ยไอ้ตอนเนี้ย
ว่าไงว่าไง
ไอ้มืออ่ะ
ไอ้ร่อนกูไปแล้วนะ
ร้อยมือแทงได้ไหมวะ
นี่เขาเขาเรียกมาพี่จิมมี่
ใครอะ
นี่เขาเรียกพี่อะ
ไอ้ร่อนไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ไอเราไปหาที่คุยกันก่อนไปสี่สิบอะเราไปหาที่คุยกันเดี๋ยว
อะไรนะนั่น
เขาเรียก
แลนแลนแลนทากาดีกว่าแลนทากาดีกว่าแลนทากา
จริงเหรอ
เขาบอกไปเรียกไปเรียกมาคุยมา
เจอกัน เจอกันแลนทากา
ไปไปใกล้ร้อนนะไปใกล้ร้อนนะ
ไปได้
ใครเอาเพื่อนผมไปด้วยได้ไหมคนมีใครรถว่างไหมครับ
เห็นบนหัวเขาไหมที่เขาวิ่ง
เออมีใครมี
พี่ปังพี่
รถว่างหรือเปล่า
พี่พี่พี่ปังขับรถสี่พี่พี่ปังขับรถสี่เจอเจอกันแลนทาการู้รู้จักแลนทากาใช่ไหม
รถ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 
ของมามีนี่พี่จะไปรับไหมพี่เติ้ล
ไม่ไปรับเลยยังไม่มาเลย
ไม่มาใช่ไหมโอเคเดี๋ยวนี่ไปเปลี่ยนสีเสื้อรอ
พี่ stream อยู่
เห็นละ
เปลี่ยนเสื้อด้วยเหรอ
ไม่ไม่คนที่ไม่ได้เล่นอ่ะเขาบอกให้เปลี่ยน
สีขาวนะ
ไหนใครจะไปด้วยพี่ได้ได้รถยัง
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว
เจอกันไหนอ่ะ
แลนทากาพี่แลนทากาที่ดัดดัดดัดรู้พี่ให้ดัดขับก็ได้
แลนเฮียอะไรวะ
โอ้ไอปังเอ้ยเบอร์อะไรไอปังเบอร์อะไรโทษพี่พี่ชายเบอร์อะไรครับ
แปดห้าเก้าศูนย์แปดศูนย์
วิเตอร์เขาขับทียี่สิบเลยนะรวยจัดเลยดิรวยจัดเลย
ใครปะ
ฝั่งเขานั่นแหละ
เช่าไอควายกูเห็นมันเช่าอยู่เมื่อวานอ่ะ
เห็นมันปกติคนแบบเช่ารถน้อยมากเมื่อวาน
รถเช่า
สิบอะ
รถเช่าขอเล่าหน่อย
แต่ต้นส่งยังครับ
ส่งไปแล้วผมส่งเบอร์คุณไปแล้วเนี่ย
ไม่ขึ้นนะครับ
เขารู้จักกันหมดปังไม่รู้จัก
ที่ที่ร้านไง
ไม่พี่ชินายไม่ได้เล่นเหรอ
งั้นร้านบนแลนเขียวอะ
พี่รอเปลี่ยนเที่ยงคืน
พี่เอารถให้คนที่เล่นใช้ได้ไหมไม่เห็นคนขับสี่แปด
ถึงได้ถามนี่ไงว่าใครจะเอาไปไหม
เนี่ยเนี่ยพี่โอเลี้ยงอ่ะ
อะไรนะครับ
พี่โอเลี้ยง
ไม่ให้เพื่อนพี่โอเลี้ยงก็ได้เพื่อนพี่โอเลี้ยงถือพี่เลี้ยงซีแปดมันก็ขับได้
เออพี่โอเลี้ยงขับสี่แปดอ่ะพี่ชินาย
ไม่ไม่ไม่มีเพื่อนพี่โอเลี้ยงไม่มี
ถามว่าที่เขาจะเอาไหมทีโอใครไม่มีอ่ะ
รถไม่ใช่เหรอ
มี
บอกว่าได้
คนพาไปด้วยแหละ
โอเคพี่โอเค
ขอยืมเอ้ย
หลงไม่วิ่
โอสีอะไร
จีโน่สีขาวจีโน่ที่นายสีขาวพี่บอส
เริ่มกี่โมงนะ
แล้วขอยืมได้ปะ
เป็นอะไรบอสเป็นอะไรเว้ยมันแค่สีรถเองเว้ยเออไปยืมดิไปไปไป
รถเหรอ
ไปไป
มันเหมือนกล้วยอ่ะ
อุ้มเอางี้เอางี้คือ
ทำไม เป็นไรอ่ะ
อยู่เขาโคเคนอ่ะกูอยู่ล่างเขากูยังเห็นอ่ะคันนี้เอาไอ้
ซ้อนแสงเลยอ่ะดูดิ
หาจัดหาจัด
ถูกใจใช่หรือเปล่า
ไม่แต่คันนี้แรงมากเลยนะเว้ยไอ้อะไอ้ทียี่สิบมันคันละเท่าไหร่วะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยล้าน
โอทีเท่าไหร่
โอซีห้าหมื่นพี่
ว้าวมันรวยยังวะ
มันเช่า มันเช่าว่ะมันเช่า
วันละห้า
ว่ามันโพสต์ว่ามันโพสต์อยู่
เมื่อวาน
ไอ้ละไกลเราจะเช่าแท็กอะคันละห้าแสนเราบอกไว้ก่อนไม่ต้องผมขับเอาแปดดีกว่า
เจ็ดเจ็ด
เออ
เจ็ด
ไว้ก่อน
เดี๋ยวกูเช่าจริงนะพี่
เช่าแพงจังวะ
ไม่เดี๋ยววันไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแค้นเดี๋ยววันท้ายเดี๋ยวกูเช่ามาวันท้ายไปเล่นกับมันเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเราเอาเช่าแท็กดีกว่า
เดี๋ยวกูเช่าวันท้ายไปเล่นกับมันอะเอากูกูแค้นนักอะเห็นหรอ
เขาแล้วเหรอ
เอามาเรามายืนใกล้ๆกัน
ถามพี่ชายผมก่อน
เรายืนเราเรายืนใกล้ๆก็ได้มาคุยกันหน่อย
เอาไป
อีกเก้านาทีมามา
ออกไปมั้ย
มีเรื่องอะไร
แท็กเอสแท็กเอส
กูจะคุยกับมัน
พี่จิมไปไหนพี่เนี่ยมาอยู่ใกล้ๆนะที่นายมาเดี๋ยวพี่เมืองมามาอยู่ใกล้ๆ
เดี๋ยวค่อยเล่า
แล้วตอนนี้มีไม้สองคนถูก
อ๋อ มีเรื่องเหรอ
ปะพี่เติ้ล
มีไม้สี่
มีสี่มีสี่
เนี่ยพี่เติ้ลพี่จิมเบคาใจอะเรื่องมันมาจากอะไรอะ
ควักควักออกมาเลย
มีใคร
ควักไม้ออกมาเลย
ไม่ไม่เป็นไรพี่คือสี่คนอ่ะใครเล่นไม้หรือตัวอะไรวะพี่เล่นไปเลยพี่ไม่ต้องชุบพี่ปล่อยให้คนอื่นชุบ
อีโก้เลยพี่ถ้าไม่แย่ถ้าแบบไม่ใช่ช็อตแย่อีโก้ไปเลย
เออ ถ้าเพื่อนไม่ไม่ไม่ล้มเยอะจริงๆอ่ะพี่ค่อยชุบ เอาแบบบ้าๆไปเลยก็เรื่องไอ้แบบจังหวะเซนเกมอะพี่เล่นเล่นอยู่แล้วพี่น่าจะรู้อยู่แล้ว
เล่นก็เล่นเล่นตามเพย์ง่ายๆเราแบบไม่ต้อง
เออใช่
ถ้ามุมแบบเราต้องเราอยู่กลางไฟแล้วไม้สี่คนใช่ไหมเราแพ็กกลางไฟเราก็ไม่ต้องไปชุบเพื่อน
ถ้า
ให้เขาชุบกันเอง
ปิดตัวชุบอะเป็นไปได้อะถ้าเขาไม่ชุบคอปอะขอแบบยืนได้ไหมยืนยืนให้มีดอะไม้ไม้ไม่จำเป็นไม่ต้องลงอะ
เอาง่ายคือไม้เอาง่ายคือเอางี้ก็ได้คือไม้เล่นตัวยืนก็ได้กะไปเลยก็แยกไปเลยก็ไม้ก็ไปเล่นตัวยืนแล้วก็มีดก็คุยกันเอาโอเคปะ
ให้มีดรอชุบไปก่อนแล้วก็ไม้แบบ
อืม
ไม้ไม้ไล่ปิดไล่อีโก้ไปก่อนเลยตอนแรกอะถ้า
ไม้ไม้เล่นตัวยืนเลย
ถ้าหาก
ไม้เล่นตัวยืนไปเลย
ถ้าหากเราได้เปรียบแบบไม้ไม้อีโก้ไปก่อนเลย
ใช่แล้วก็เรื่องกักศพอะพี่เติ้ลผมขอให้มันเหลือสักครึ่งไฟก่อนแล้วค่อยๆกักได้ปะ
ได้ไอรอนน่ะไอรอนพี่บอสอะตามเซนส์เอาเลย
ได้
เออตามเซนเลยแล้วมึงมึงให้พูดหน่อยบอกว่าบ้านอยู่นี่นะกักศพไม่ต้องรีบกักไว้เพราะว่าคนคนแบบมันน้อยอะมันหมด
ใช่มันสิบสองเอง
คือถ้าเรารีบกักเท่ากับว่าเราก็เสียไปสองมันจะกักหรือเปล่าถ้ามันกักปุ๊บมันก็กักสวนแม่งเลย
ไม่งั้นแหละเอาเป็นว่าเต็มที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะคือ จะแพ้จะชนะเราจะไม่โทษกันโอเคปะมันก็ครั้งแรกที่เล่นด้วยกัน
เล่นชิวๆ
ชิวๆชิว
คนที่มาช่วยก็ชิวๆพี่ก็เล่นไปเลยไม่ไม่ต้อง
ๆแต่พี่ตามตามเซนเลยเออพี่เอาของกันไหมคนที่มาเนี่ยมาช่วยผมอะ
เออเอาของได้นะพี่
เดี๋ยวเราหมดกันก็ได้ครับ ไม่อยู่
ได้ได้ได้ครับพี่ได้
พี่ลอยพี่ลอย
ว่า
คำพูดยอดฮิตฝั่งเขาไม่มีอะไรเลย
โอ้โหอันนี้คือคำพูดที่เดี๋ยวฝั่งเขาไม่มีเลยฝั่งเรามาเหนือเทเพสู้ไม่สู้เอ้าคืออะไรเอ้า
กิบ
แหลมไม่เหี้ยควย
สู้
ช็อต feel กันเอง
แต่แต่
น่าเบื่อ
เอาใหม่เอาใหม่
ไอหัวม่วงไม่มีอาวุธนะ
ไอ้จิมเหรอ
เออปล่อย
เขาไม่เลียมันเลียมันไม่มันเลียมันเลียไม่ถึงของมันไม่เลียไม่ถึง
เดี๋ยวไม่ต้องไปไม่ต้องสนใจนะพี่คนถือมัดอะพี่เล่นคนที่มีอาวุธก่อนนะ
เมียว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 
ไอคนหัวม่วงผ้าปิดตา
ของมันเลียไม่ถึงไอ้เหี้ยจิมอะถ้าของมันถ้ามันเลียถึงมันเขาขึ้นได้แล้วมันเลียไม่ถึงไง
พี่ปังพี่
ว่า
ในในทวิตโคตรหล่อดูดิ
อีอีอะไอ
เล่นเล่นกี่โมงพี่สี่สิบป่ะ
เนี่ย
โคตรหล่อ
สี่สิบสี่สิบ
นี่มันขึ้นทวิตว่าอะไรพร้อมก็มาเปิดแล้วอะ
พร้อมก็มาเปิดนี่มันวะ
ไม่รู้อะ
เออชื่อผู้หญิงด้วยไอ้สัตว์
มึงบอกมึงบอกมันว่าว่าอ่านอ่านอันนี้หน่อยอ่านอ่านกดหน่อยอย่าเพิ่งก็ได้เผื่อเป็นแก๊งกลัวมันใช่มันไม่น่านะไม่น่าแหลมนะไอ้ถ้าอี
ดูรายชื่อให้
ถ้าอีแจ๊ดไหนแหลมอ่ะอีแจ๊ดไหนแหลมก็ดี เดี๋ยวรู้กัน
มันมีชื่อจินเบย์อะแล้วก็ชื่อจ๊อบแจ๊บพ้องกันอะ
ผมไม่ใช่พี่แก๊งแก๊ง
เป็นกองอะ
แก๊ง
แก๊งแก๊งดูมาถ่ายรูป
ยังฮีว่ะยังฮีกับใครวะเหี้ยไม่เดี๋ยวสักสามแปดผมจะออกไปสเกลให้นะพี่ต้น
ติ๋มแม่หนีแล้วไอ้เหี้ยเออแยกกันสเกลก็ได้เจอกันค่อยค่อยเล่น
ฮัลโหลเติ้ลแก้ไม่หน่อยไม่เลี้ยนเกินฮัลโหลเติ้ลแก้ไม่หน่อยไม่
ใช่เหรอ
ฮัลโหลเติ้ลแก้ไม่
เหลือหรอได้ไปเลยเดี๋ยวไปบนึงนะรอก่อน มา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 
โอ้ไม่ที่คิดถึงนะฮะ
สวยสวยสวยพูดได้นี่เหรอพูดได้นี่พูดได้ก็เจอกูหน่อย
เลยอ่ะ
ไม่ มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาใครมาพี่
พอไหมพอไหม
มามามา
ฝั่งเขาไม่มีอะไรฝั่งเรามาเหนือเทเทตู้ไม่เซ่
นะฮะ
สวยสวยสวยพูดได้นี่เหรอพูดได้นี่พูดได้ก็เจอกูหน่อย
ใหญ่อ่ะใครอ่ะ
ซื้อถังน้ำมันได้ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ
ไม่พี่
โอ้
ดีหน่อยโหล
ไปเลย
ทำดีหน่อยนะ
แล้วก็ไปไปรีวิวพร้อมกันเลยไปไปรีวิวพร้อมกันเลยอะไรเขาบอกพูดได้เว้ยไม่สน
พูดได้แต่แค่ตอนอยู่กับแบบเหมือนประชาชนอะทำแค่นั้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวออกมาถ่ายรูป
นี่อะไรอะอะไรอะแล้วมันเป็นอะไรอะ
โอ้โหอย่างนั้นเลย
โหลพี่แค่พูดปกติเองเว้ยเอ้ยเอ้ยใครจะแจ้งกูอะไรเด็กกูแจ้งมึงนะมึงอยู่ในบออ่ะคุย
เติ้ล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 
ไอแลนด์
จากวอลเลยอะ
มันอยู่เหรอมันอยู่เหรอ
มีแถวนี้เหรอแลนด์ซีเดีย
เสื้อมันเหรอวะ
ไม่ใช่มันใส่สีมันใส่มันใส่สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
ไปรีวิวไปรีวิวก่อนได้ครับไปรีวิวก่อนได้เผื่อใครจะไปเอาอะไร
ไปเปิดไมค์นี้ตอนวงไฟได้ไหม
โอ้โห คุยมีแต่คนกลัวเอ้ยได้ได้ไปนึง อะไรอ่ะมันเลื้อนเหรอ มันปรับได้ค่ะเธอไอ้นายบูมแคร์พูด
ไม่รู้เรื่องเว้ย
ลั่นไม้เขาบอกว่า มันปรับได้อ่ะเขาก็เลยนั่นอ่ะเขาลองให้บูมแคร์ฟังแล้วด้วย
ใช่ไม่มีนะเดี๋ยวดู
เออกูเปลี่ยนแล้วกูปรับกลับมาเป็นคนปกติแล้วขอโทษได้ไหมล่ะ
พวกไม่รู้ความเลยอ่ะ
คุยอะไรสัตว์เอ้ยโทษครับ
นี่ไงในท
ในวิทย์อะล่าสุดอะ
เอ้ยไอ้ไม่ไอ้ไอ้ไอ้ที่นี่แหลมไอ้ที่นี่แหลมตลอดไอ้ที่นี่แหลมตลอดไอ้คุยเหมือนเท่ไอ้สัตว์เหมือนหล่ออ่ะเอ้ยรอเพื่อนเอาของรีวิวก่อนก็ได้ เหมือนหล่ออ่ะไอ้เด็กเคี้ยเนี่ยเหมือนหล่อเดี๋ยวมันโดนกูหน่อยเดี๋ยวมันดูกูอยากรู้มันจะพูดทันกูไหมเดี๋ยว
พี่ดับเสียงมาหน่อยดิพี่เต๋อ
ได้เดี๋ยวกูจัดให้ หรือพูดยังกระซิบเหมือนใครนอนอยู่เลยเดี๋ยวกูตบหรอก
แต่ได้เลยไหมพี่
เออแซะได้เลย
ไป
เอ้ยรอสี่สิบก็ได้นะ
โบนะพี่
ไปหาที่รวมสักที่ก็ได้เขาอยู่
ที่เมืองสองนี่มีคันอ่ะ
อันตะกูเดเบิลกัตตะกูเดเบิลไม่เจอกูไอสัตว์ไม่เจอกูแน่ไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยจิมเบไอเด็กเหี้ยรับหลังเหรอมึงเลี้ยงไม่เชื่องเหรอ
เสียงดังมากนะเดี๋ยวเขาโทรแจ้งความนะเดินเข้าบ้าน
ไม่ไม่มีไม่มีอันนี้คือบ้าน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 ตัวเองทั้งซอยบ้านตัวเองทั้งซอยชิวๆบ้านตัวเองทั้งซอย
รถมันน้อยรถมันน้อยรถมันน้อย
ญาติญาติ
เดี๋ยวเขาแจ้งนิตินะ
ญาติทั้งซอยชิว
ไม่แล้ว cut off อะมัน cut off ไง
ญาติแจ้งเองจบ
มันทำยังไง
นึกว่า
ไม่คือ cut off อ่ะพี่ปังมันต้องซื้อในคุกมันจะเป็นมินิเกมจกโกโบกับเข็มทิศมันต้องซื้อในคุกพี่แค่ไปรอเพื่อนพอเดี๋ยวถ้าเพื่อนโดนจับให้เพื่อน cut off ตัวเองแล้วพี่แค่ไปรอรับเสาไหนก็พอเพราะมันมันต้องซื้อในคุกใช่
แล้วตังค์อะตังค์ต้องให้เพื่อนเนี่ย
ใช่ใช่ตัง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 ต้องให้เพื่อน
อุ้ยสามดอกคันนี้ยังสวยอ่ะ
แหลมนะทรงนี้แหลม
ถุงห่อยังอ่ะถุงห่อศพอ่ะ
ไม่ไม่ต้องใช้พี่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้มันอุ้มอุ้มอุ้มไม่ต้องห่อ
โดเซ็ตกลุ่มใหญ่หน่อย
ไปดิกลุ่มใหญ่สามท่อไปสามท่อสามท่อสามท่อ
ทางออกเมืองอ่ะ
ผมก็ตุกแท้ล่ะใช่นี่ stream น่ะ
แมววัดนี่ใครเหรอ
ผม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 
แมวเป้าเอออย่าเอาเบอร์โพสทวิตนะโพสไม่ได้นะเขาบอกว่ามีรี่มีรี่แล้วโพสไม่ได้นะโอ้ถ้าโพสได้ไอ้เฮียจิมเบสายไหมกูบอกเลยกูบอกแค่นี้กูใจพี่ฮาเดสอะยืนโพสอะไม่ต้องทำอะไรถ้ามันโพสได้กูใจพี่ฮาเดสยืนโพสอะรับของอะ
แล้วพวกสำรองต้องยืนอยู่ในประเทศด้วยเหรอ
อยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ฟาร์มก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ทำอะไรก็ได้ชิว
หน่อยถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในสำรองไม่ไม่ได้เป็นเฮียอะไรเลยอะสามารถเข้าวอลได้ไหม
เขาจริงๆมันเข้าไม่ได้หรอกแต่มันไม่มีแต่มันก็ไม่มีใครรู้ต่อให้พี่จะเข้าหรือไม่เข้าอ่ะ
ถ้าปรับไอเติ้ลจ่ายโอเค
เออมันไม่เป็นไรหรอก
แต่มาเป็นชุดเดิมอ่ะชุดเดิมแต่เปลี่ยนสีขาวอ่ะชุดแรก
ไม่ถ้าพี่แต่ถ้าพี่เจอเขาพี่ห้ามพูดแค่นั้นแหละถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าสำรองเจอเขาอ่ะเราก็ไม่ตัดกันไปไม่ต้องพูดอ่ะ
รอบไหนนะพี่
ถามท่อ
ตรงที่ซ่อมเนี่ย
ถามท่อไอ้รอบถามท่อทางออกเมือง
มีเฟอร์กับยี่สิบสองพันเอง
เออเสี่ยวไอ้เหี้ยมันมันกะเอามันเอามาทำไมมันเอามาทำไมมันไฟให้ชนะก่อนอันดับแรกอ่ะ
ฮาเดสอยู่ไหนอะพี่
ทำอยู่น้อง
มันเดินกูกูจะล่ากูจะล่าฝันมัน
ปัดฟ้าออโต้
โอเค
จะล่ามันให้มันเลิกให้มันกลับไปฝันเหมือนเดิมนะครับผมจะล่ามันให้มันกลับไปฝันเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ใช่เราเล่น
ไอ้เหี้ยยังเฮใครวะ
มีอะไรหรือเปล่า
โอ้ยนักเลงจัด
แหวกแหวกแหวก
โหลโหลจี้แค่จิมเบนะถ้าคนอื่นไม่ไม่นั่นก็ไม่ต้องไปจี้เขานะจี้แค่จิมเบนะแต่ถ้าไอ้เหี้ยหัวดำน่าจะแหลมอ่ะก็เอามันเลยถ้ามันแหลมอ่ะแต่จี้จิมเบไปก่อน
พี่ พี่ขยับแจ็คให้มัน
แกมีตอรี่ด้วย
มันดับ
ไม่ดับอ่ะขยับแจ็คครวยไอ้น้อง
ตอรี่อะหาจัดเลย
ขาดใครอะใครยังไม่
โหล โหลไฟกลางเสียงอย่าแพ้นะ
ไม่ต้องลงพี่ไม่ต้องลง
ขาดใครอะขาดใครอะ ใครยังไม่ถึงสามท่อบ้าง
พี่คอไฟก่อนนะค่อยบัฟ
เรายังไม่ถึงสามท่อปะ
หน้าหน้าของโป
ไม่กี่หรอก
เอาอยู่หน้าของปูเหรอไม่ไปเคลื่อนเคลื่อนไปหน้าของปูก็ได้
ยังครบยัง
มามามา
ผมสเกลอยู่ไง
มันยังอยู่ปะ
อยู่อยู่แต่มันมันไม่ได้ตั้งขบวนเรารับมันเหมือนจะทำอะไรไปเรื่อยมันอะ
ไม่ไอเห็นเห็นงานร้านตรงอันนี้ป่ะงานร้านตรงโฮมโปรป่ะเราเซตกันงานร้านอ่ะแล้วพอเราถึงงานร้านพร้อมกันใช่ไหมเราก็ชนเลยทิมเลย ทิมเอาคันบางๆอ่ะมีคันไหนบางบ้างบ้าลอย
วิดีโอพี่เอ้ยอาแปดบางกว่าอาแปดบางกว่า
โอเค โอเคโอเค
แม็กเหมือนแม็กจะออกมาหน้าถนน
เอาคันเดียวเอาแปดคันเดียวอ่ะ
เออเอาไปคันเดียวสีลายลอยขอสีนะ
มีสีเหลืองกับ
เอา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 สีเหลืองอ่ะมันเด่นเอาสีเหลือง ชนเลยก็ได้ชนเลยก็ได้ถ้าถึงถึงแล้วชนเลยก็ได้ ถึงแล้วชนเลยถึงแล้วชนเลยได้
ไม่มีใครหลุดใช่ป่ะถึงกันหมดยังอ่ะไม่มีใครหลุดใช่ป่ะ
ถึงปั๊มแล้วใครยังไม่ถึง
มันยืนอ่ะมันยืนรอไง
นั่งเล่นอยู่ข้างนอกปะ
ไม่ก็บัมรถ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 บัมรถ
ไม่ไม่มันยืนอยู่
ไฟเลยก็ได้
แล้วลงไปเลย
เอาไงอ่ะ ได้นะ
รอไฟอยู่
มันมีปืนนะพี่
เอ้ยมึงก็มึงจับมึงก็จับปืนมันไม่งั้นอ่ะมึงก็จับปืนมันทำคุยอะไรวะไอ้สัตว์ทำคุยอะไรวะทำคุยอะไรวะทำคุยอะไรวะไอ้สัตว์ทำคุยอะไรบ้าทำคุยอะไรทำคุยอะไรทำคุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรไอ้สัตว์คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรไอ้สัตว์คุยอะไรคุยอะไรไอ้ควายเหี้ยไอ้ควายเสลอไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้ที่นี่หมารับใช้ไอ้สัตว์ไอ้หมารับใช้ไอ้หมารับใช้ไอ้หมารับใช้โหลไอ้หมารับใช้ไอ้หมารับใช้ไอ้เหี้ยกินเบไอ้ตัวเคมอยู่ไหนวะมึงไอ้ขยะไอ้เสี่ยวอยู่ไหนวะไอ้เด็กเหี้ยเอ้ยไม่ตอบกูว่าไอ้คุยยืนยืนสลัดเดี๋ยวกูตบไอ้สัตว์
พี่ปล่อยปล่อยปล่อยมันมันออกไม่ได้มันออกไม่ได้ปล่อย
เฮ้ยมึงยิงโดนบ้างไหมเนี่ยปืนมึงขึ้นมาทำไมเนี่ยไอ้ซีมึงขึ้นมาทำไมเนี่ยมีอยู่เอาแล้วแล้วแล้วคุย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 แล้วไอ้สัตว์คุยแล้วคุยแล้วคุยแล้วไอ้เหี้ยคุยแล้ว
เราหนีอะพี่
คุยอะไรเอ้ยไอ้สัตว์เสียงมึงดับเหรอไอ้เด็กเหี้ยเอามึงขับไปชนเองนะมึงขับไปชนเองนะไอ้ควายเฮ้ยมึงอย่าเม้มดิเวลามึงเล่นปืนมึงอย่าเม้มดิไอ้น้องเฮ้ยมึงเป็นว่านี่อ่ะเอ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยโหแกเงียบเกินแกก็เงียบเกินแกพูดหน่อยดิแกไม่พูดเลยแกไม่พูดเลยแกเออทรงแกติ๋มจัดแล้วแกจะมาเล่นนี่ทำไมอ่ะทรงแกติ๋มเกินทรงแกติ๋มเกินไอ้น้อง ไอ้น้องเลยมันแกล้งบ้าอะไรของมันวะมันแกล้งบ้าอะไรของมันวะมันโตหรือยังวะ เฮ้ยโหลเป็นอะไรอ่ะ เออถามไม่สู้แกล้งบ้าไอ้ควายถามไม่สู้แกล้งบ้าไอ้สัตว์เดี๋ยวได้บ้าจริงไงเด็กเหี้ยเดี๋ยวได้บ้าจริงไงขยะ เฮ้ยมึงไม่พูดหรอมึงก็พูดได้เฮ้ยมึงก็เหนียมเกินไอ้น้องเออเออด่าไม่สู้แกล้งบ้าดิด่าไม่สู้บ้าใส่ดีกว่าด่าไม่สู้เอาเอารถติดนะเอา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 อย่างไงยังไงนี่ยังไงนี่ยังไงเอาเอาเฮ้ยลงดีรถมันขับไม่ได้แล้วก็ลงดีมันติดแล้วก็ลงดีน้องอ่ะยังไม่ติดเหรอที่ให้โอกาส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 หรือว่าเยี่ยกินเบหมารับใช้ไปเลียใครมาไอ้ควายไปเลียใครมามึงไปเลียใครมามึงก็แพ้สัตว์ไปเลียใครมาทุเรศทำตัวทุเรศเหมือนเคยแก้ไม่หายสันดานนี้แก้ไม่หายไอสัตว์เขาเกลียดทั้งประเทศไอสัตว์แก้ไม่หายสันดานนี้แก้ไม่หาย เอ้ยมีคนทำไมมีคนไม่ตกมึงบ้าปะเนี่ยมึงโชว์อะไรเนี่ยโชว์อะไรของมึงเนี่ยเอ้ยปัญญาอ่อนเหรอไอสัตว์มีปืนเหมือนไม่มีมีปืนมาทำไมเนี่ยมึงไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยโหลน้องไอ้พูดกับพี่ดิน้องเอ้ยพูดกันได้นะเว้ยบางทีอะคุยกันได้นะเว้ยเรื่องคุยกันได้นะเว้ยไม่ใช่เรื่องตัวเองเนี่ยเสลอเนี่ยพระเอกไหนเนี่ยพระเอกพระเอกแล้วเนี่ย เอาแค่ปืนเอาแค่ปืนเอาแค่ปืน ไหนเหี้ยพระเอก ไหนว่าไอ้พระเอกอยู่ไหนเนี่ยเอาพระเอกเอ้ยเดี๋ยวพระเอกเล่นปืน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 ส่วนไอ้พวกเหี้ยนั่นก็ยืนทำเหี้ยอะไรไม่เป็นทำควยอะไรไม่เป็นต้องรอไอ้เหี้ยคนถือปืนสั่งเออควายดีเชื่อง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 ดีเออบ้าอีกแล้วเออบ้าอีกแล้วอีดอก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 อีแจ็คอีดอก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 นะมะอีดอกอีดอก
หน่อยเซ็ตใหญ่หน่อยลงแล้วมันลงแล้วเซ็ตใหญ่หน่อย
เล่นเลยเล่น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 ต้องปืนอ่ะเล่นต้องปืนเลยคุยแล้วหมาคุยแล้วหมาคุยแล้วไอ้ควายไอ้เหี้ยเสี่ยวคุยอะไรมึงไอ้กระจอก มาลงเรื่องเลย
ปืนให้เดี๋ยวกูล้วงปืนให้
นะเข้าไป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 มันจะหนีมันจะหนีมันจะหนีคุยหนีน้ำคุยอะไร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 ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยหนีน้ำคุยอะไรหนีน้ำคุยอะไรกระจอกไอ้สัตว์ไอ้กระจอกไอ้กากโง่ไอ้เหี้ยกระจอกคุยอะไร คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรไอ้สัตว์แล้วคุยอะไรคุยอะไรมันยาอ่อนไอ้สัตว์เสียงสู้กูไปไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยคุยเหี้ยทำคุยอะไรมึงไอ้กระจอกไอ้กระจอกก็คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรขยะคุยอะไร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 สู้กูเปล่าคุยอะไรไอ้สัตว์คุยอะไร แล้วคุยอะไรสัตว์แล้วคุยอะไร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 คุยหมารับใช้เหี้ยกินเบหมารับใช้เหี้ยกินเบหมารับใช้เหี้ยกินเบทุกตัวไอ้สัตว์หมารับใช้หมารับใช้คุยหมารับใช้เหี้ยกินเบหมารับใช้เหี้ยกินเบคุยหมารับใช้หมารับใช้หมารับใช้เด็กเดินเด็กเดินไอ้สัตว์เด็กเดินเด็กเดินไอ้หัวไอ้คุยไอ้เด็กเดินไอ้เด็กเดินไอ้เด็กเดินอะไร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  อะไรอะไรมึงไอ้เด็กเดินไอ้เด็กเดินคุยอะไรคุยอะไรกากคุยอะไรกูตายเปล่ากูตายเปล่า กูตายป้ายคุยแล้วกูตายป้ายครวยไอ้ครวยไอ้หัวครวยไอ้หัวครวยไอ้หัวครวยอะไรเบ้อไอ้หัวครวย อะไรอะไรมึงใครอ่ะมึงใครอ่ะไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงใครอ่ะมึงใครอ่ะปัญญาอ่อนมึงใครอ่ะมึงใครอ่ะควายไม่มีเนมไอ้เหี้ยไม่มีเนมไม่มีเนมไอ้เหี้ยนี่แซ่ไม่ถึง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 ไอ้เสี่ยวแท้แซ่ไม่ถึงแซ่ไม่ถึงแซ่ไม่ถึงไอ้สัตว์ขยะอยากกินกูแซ่ไม่ถึง
ไอ้เหี้ยเนี่ย เอาดิ เอาดิเอามึงทำ
คุยอะไรไอ้สัตว์คุยอะไร เออมันเหนื่อยเลยไอ้เหี้ยกูไม่สติอยู่แล้วนะเป็นเหี้ย โอ้ย เหนื่อยเว้ยเหี้ยด้วยคุย คุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ด่าก็พอแล้วได้ด่าก็พอจะรู้ให้เสียหายเสียหายได้ด่าก็พอใจแล้ว ได้ด่า เออได้ด่าก็พอใจแล้วได้ด่าก็พอใจแล้ว ได้ด่าก็พอใจแล้วไอ้เหี้ย ทำไมได้ด่าก็พอใจแล้วได้ด่ากูก็พอใจแล้วทำไมหรอทำไมหรอ ได้ด่าก็พอใจแล้วทำไมหรอ
ไอ้เหี้ยมึงเสียงนะ
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่แรปเว้ย
ควายมีประโยชน์
ไอเด็กเอ้ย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 ไอ้เหี้ยนี่แรปไอ้เหี้ยนี่แรปเว้ยไอ้เหี้ยนี่แรปเว้ย ไอ้เหี้ยนี่แรปเฉยทรงไหนเนี่ยแรปเฉยทรงไหนเนี่ยมันเป็นไหมเนี่ย ทรงไหนเนี่ยมันแรปเฉยทรงไหนเนี่ย มันแรปเฉยมันบ้าเปล่าวะ มันบ้ามันบ้าหรือเปล่าแรปใส่กูทำไมเนี่ยโอ้ครูไอ้โดนโดนแรปโดนแรปโอ้ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวได้ด่าก็พอแล้วได้ด่าก็พอใจ ได้ด่าก็พอใจกูขอพับจอกูขอไม่ฟังกูเปิดเพลงกูไม่ฟัง กูขอไม่ฟังเลยละกันกูขอพับจอกู ไอ้หาเอ้ยมึงหาเกิน หาเกิน โอ้ยปวดท้องว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกูหามันว่ะมันแรปมันน่าจะยืนแรปอยู่
คุยอะไรวะไอ้เหี้ยตัวฟรีมีประโยชน์
แรปอยู่แรปอยู่ แรปอยู่แรปอยู่ มันแรปอยู่ไม่ฟังนะกูไม่ฟังนะกูโดนด่ากูไม่ฟังนะ เออหมอเข้าไม่หยุดอ่ะ
หน้ามึงที่พีได้ไปควาย
เอ้ยหมอเข้าไม่หยุดอ่ะเอ้ยหมอเข้าไม่หยุดอ่ะโหลหมอปรับหน่อยได้ไหมปรับหน่อยได้ไหม คุยมันขายขำจริงนะไอ้เหี้ยคนดูผมโล